ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับเมญ่าเนี่ยค่ะคัดบอลแซ่บๆนะคะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลเต็งเนี่ยค่ะทีเด็ดบอลเต็งเนาะประจำวันที่ 9 กรกฎาคมเนี่ยค่ะ2565นี่เองเนาะเนี่ยค่ะวันนี้นะก็หยิบทีเด็ดเนี่ยค่ะมาฝาก 3 คู่ 3 ตัวนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เป็นสายบอลอยู่แล้วเนาะฝากนิดนึงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจดีๆให้เมญ่าได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆเนี่ยได้เอาทีเด็ดนะคะมาฝากฟรีๆนะคะบนหน้า YouTube วันละ 3 คู่ด้วยกันนะคะเนาะวันนี้เนี่ยนะคะหยิบ 3 คู่เต็งๆเน้นๆเนี่ยนะคะก็เป็นศึกบราซิลซีรีเอนั่นเองนะคะก่อนไปวิเคราะห์หรือหยิบเนี่ยนะคะทีเด็ดมาฝากวันนี้เลยนะก็ขอไปรายงานนะคะสำหรับทีเด็ดเนี่ยเมื่อวานนี้นะที่เมญ่าให้ไปเนาะจะมีสรุปนะคะในหน้าเพจทุกๆวันเลยนะคะในหน้าเพจทุกๆวันนะคะก็จะมีเกมสำหรับใครที่เป็นสายเกมเนี่ยก็จะมีเกมให้ด้วยนะคะเมื่อวานนี้ขอไปรายงานเลยนะคะก็บอกแล้วนะคะก็จะมีให้เฉพาะในกลุ่มนะคะสายแซ่บของเมญ่าเมื่อวานนี้เนี่ยให้ไปฟรีๆนะคะ เป็นบอลเนาะค่อนข้างเตะเร็วนะคะเป็นบอลจีนเนี่ยให้ไป3คู่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเข้า2เสีย1นะคะก็ถือว่ายังมีกำไรแน่นอนนะสำหรับ ใครที่เป็น สายบอลของเมญ่าเนาะนะคะก็จะมีแจกให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะก็สามารถไปติดตามนะคะผลงานนะคะได้ที่เพจเมญ่าบอลคัดเน้นๆเนาะวันไหนเนี่ยนะคะมีแจกในหน้าเพจฟรีๆเนี่ยให้วันละ4คู่5คู่ก็สามารถไปติดตามได้เลยเนาะสำหรับเพจนะคะก็ชมหน้าประมาณนี้พิมพ์ไปได้เลยนะคะเมญ่าบอลคัดเน้นๆนะคะเหมือนในหน้า YouTube เลยเนาะนะคะวันนี้เลยนะ3ตัวที่หยิบมาฝากนะคะวันนี้เลยก็เป็นศึกบราซิลซีรีเอนั่นเองนะคู่แรกเลยนะคะบรากันติโน่นะคะพบกับอาไวเตะกันในเวลา 2:30 นะคู่ที่2นะคะฟลูมิเนนเซ่นะคะพบกับซิเอร่านะคะเตะกันในเวลา ตี 5ตรงแล้วคู่ที่2คู่ที่3เลยนะคะเป็นคู่ VIP เนี่ยนะคะก็โกรยาสเนี่ยนะคะพบกับแอตเลติโกพาราเนนเช่เนี่ยนะคะเตะกันในเวลา 6:30 นะคะสำหรับคู่ VIP อ่ะเดี๋ยวไปดูนะคะสถิติการเจอกันของคู่แรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับบรากันติโนพบกับอาไวนั่นเองนะคะจากสถิติเนี่ยนะคะการเจอกันเมญ่าหยิบปากกาสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะ จาก เจอกันเนี่ยนะคะของทั้งคู่เลยนะก็จะเป็นเมื่อปี 2016 เลยนะคะในนัดล่าสุดก็ถือว่าหลายปีมากๆนะคะกี่ปีแล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่ปี 2016 เนี่ยถือว่าหลายปีมากๆนะคะก็จะเป็นอาไวเนี่ยในนัดล่าสุดเลยเนี่ยนะคะเป็นอาไวที่ชนะจบไปที่ 2-0 นะแล้วก็เป็นบรากันติโน่เนี่ยชนะจบไป 1-0 นะคะแล้วก็เสมอกันไปที่ 1-1 แล้วก็จะเป็นบรากันติโน่เนี่ยนะคะชนะจบไปที่ 1-0 เอาแค่ 4 นัด 4 แมตช์เนี่ยนะคะในปี 2016 เนี่ยก็ถือว่าหลายปีอาจจะมีนักเตะเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนนะคะก็เป็นไปได้แต่เป็นบรากันติโน่เนี่ยนะคะที่เล่นในบ้านก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะและมาดูนะคะฟอร์มหรือสถิติเนี่ยทั้งคู่ในชั่วโมงนี้ในเวลานี้เลยอ่ะนับแค่ 6 เกม 6 แมตช์ 6 เกม 6 แมตช์เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือในบ้านเนี่ยนะคะก็จะเป็นการชนะมา 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะคะในนัดล่าสุดเนาะก็เป็นบรากันติโน่เนี่ยนะคะแพ้ต่อนะคะโบตาโฟโกเนี่ย1-0มาด้วยกันนะคะและมาดูของทางด้านทีมเยือน เลยเนี่ยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างของทางด้านอาไวเลยเนี่ยนะ6 เกม 6 เกมเนี่ยนะคะก็เป็นการชนะมา 2 เสมอ 1 แพ้3นะคะในนัดล่าสุดเนาะอาไวเนี่ยนะคะก็แพ้ต่อนะคะกุยาบ้าเนี่ยมา2-1เนาะในเมื่อวันที่3เดือน7ปี2022ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็แพ้ต่อกุยาบ้าไปนะคะและมาดูตารางคะแนนในลีกเลยเนี่ยนะคะตารางคะแนนในลีกชั่วโมงนี้เวลานี้เนี่ยว่าเป็นยังไงสำหรับ2คู่นี้ บรากันติโน่เนี่ยนะคะทีมอันดับที่11เลยเนาะแข่งมา15นัดเนี่ยมีอยู่18แต้มส่วนทางด้านอาไวเนี่ยนะคะอยู่อันดับที่14แข่งมา15นัดเช่นเดียวกันมีอยู่18แต้มด้วยกันนะคะถือว่า2คู่นี้เนี่ยนะคะแข่งมา15นัดพอๆกันเลยแล้วก็มี18แต้มนะคะมองแล้วเนี่ยนะคะจากเกมโดยภาพรวมเนี่ยนะคะสำหรับ2คู่นี้เลยเนี่ยนะคะสำหรับ2คู่นี้เลยเมญ่ามองแล้วเนี่ย2คู่นี้ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะคะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยจากที่เคยเจอมาเนี่ย อาการเนี่ยนะคะก็น่าเป็นห่วงด้วยกันทั้งคู่มองแล้วเนี่ยถือว่าฟอร์มเนี่ยสูสีแต่ถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยมองเฉพาะเกม ในบ้านนอกบ้านแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมองว่าเป็นบรากันติโน่เนี่ยที่ดูดีกว่าวันนี้เนี่ยดังนั้นกับเรทราคาเนี่ยนะคะที่เปิดมาเนี่ยนะคะให้บรากันติโน่ทางด้านทีมเจ้าถิ่นต่อนะคะ 0.5/1 แบบนี้ถือว่าเรทราคานี้เนี่ยเปิดมาไม่ได้แพงอะไร จากฟอร์มเนี่ยนะคะที่ดูดีกว่านิดหน่อยนะคะและจากที่เคยเจอดวลกันมาเนี่ย ในเกมเนาะนะคะในเกมในบ้านเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่เลวมองแล้วว่าคู่นี้เนี่ยนะคะขอวัดใจไปทางด้านทีมเจ้าถิ่นอย่างบรากันติโน่เนี่ยที่เรทราคานะ 0.5/1 เลยนะคะน่าจะทำผลทำกำไรให้ ได้อย่างแน่นอนเนาะเพราะว่าจากที่เคยเจอกันมาในบ้านเนี่ยทำได้ไม่เลวที่บอกไปนะคะดังนั้นนะวันนี้ขอฟันธงหรือเลือกจิ้มไป ทางด้านทีมเจ้าถิ่นบรากันติโน่เนี่ยที่เรท 0.5/1 เลยสำหรับคืนนี้อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันคู่ที่2เลยนะคะไปต่อกันคู่ที่2เลยสำหรับฟลูมิเนนเซ่นะคะพบกับซิเอร่านะคะเตะกันในเวลา 5:00 ตรงนั่นเองนะคะจากสถิติเนี่ยที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเนี่ยนะคะใน นัดล่าสุดเลยเนี่ยนะคะก็จะเป็นเมื่อปี 2021 3 นัดที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเนี่ยล่าสุดเลย ซิเอร่าชนะจบ 1-0 เสมอกันไป 0-0 แล้วก็เป็นฟลูมิเนนเซ่เนี่ยนะคะที่เล่นกับเกมนอกบ้านเนี่ยชนะจบไปที่ 3-1 มองแล้วโดยรวมเนี่ยกับทั้งคู่เนี่ยนะคะก็สลับกันแพ้กันชนะและเสมอกันไปใน3นัดเมื่อปี 2021 นะคะและมาดูฟอร์มเลยฟอร์มเนี่ยนะคะชั่วโมงนี้เวลานี้เลยนะมองแค่6เกม6นัด6แมตช์เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าฟลูมิเนนเซ่เนี่ยนะคะก็เป็นการสะดุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะคะให้กับทางแอตเลติโกโกเนเช่เนี่ยที่2-0นะคะสะดุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวแล้วก็ถือว่ากับ5เกมที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยยังไม่แพ้ใครมาในนัดล่าสุดเนี่ยนะคะก็ชนะเนาะ โคริสเทียนเนี่ยนะคะไป4-0ด้วยถือว่าทำได้ดีเลยนะคะเมื่อวันที่3เดือน7เนาะที่ผ่านมานะคะถือว่าทำได้ดีนะมองเกมในภาพรวมเนี่ยและมาดูของทางด้านทีมเยือนเองเนี่ยนะของทางด้านทีมเยือนเองอ่ะ6เกมของนัด6แมตช์ของซิเอร่าเองแล้วเนี่ยนะคะ6เกมสะดุดแพ้มาเพียงแค่นัดเดียวเช่นเดียวกันนะคะให้กับฟอร์ตาเลซ่าเนี่ย2-1เนาะเมื่อวันที่13เดือน6นะคะแล้วก็ในนัดล่าสุดเนี่ยนะคะก็ชนะนะคะเดอะอะไรเนี่ยเดอะสตรองเกตเหรอนะคะมา3-0ด้วยเมื่อวันที่7เดือน7ที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดี4เกมมาแล้วนะคะยังไม่แพ้ใครแบบนี้ถือว่าก็มาดี มาดูดีเช่นเดียวกันกับทางด้านทีมเจ้าทีมมาดูตารางคะแนนในลีกเนี่ยนะคะมาดูตารางคะแนนในลีกสำหรับ2คู่นี้เลย สักกูตารางคะแนนในลีกเนี่ยสำหรับ2คู่นี้เนาะนะคะฟลูมิเนนเซ่เนี่ยทีมอันดับที่6เลย15นัดมีอยู่24แต้ม ซิเอร่าเองเนี่ยนะคะอันดับที่12แข่งมา15นัดมีอยู่18แต้มด้วยกันถือว่าคะแนนเนี่ยนะคะก็ถือว่ายังแตกต่างหรือห่างกันอยู่นะคะสำหรับ2คู่นี้แล้วก็อันดับเนี่ยก็ยังห่างกันอยู่พอสมควรนะคะดูแล้วเนี่ยมิยามองแล้วเนี่ยจากฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่เนี่ยนะคะ มองแล้วนะคะถือว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยจากฟอร์ม ที่ผ่านมา 4-5 นัดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรในชั่วโมงนี้ถือว่ามาดีด้วยกันทั้งคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเกมนอกบ้านหรือในบ้านเนี่ยนะคะ สุดจริงสำหรับ2ทีมนี้นะคะเจ้าบ้านเองเนี่ย4เกมยังไม่แพ้ใครทีมเยือนเอง4เกมก็ยังไม่แพ้ใครแบบนี้วันนี้เนี่ยเรทราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านฟลูมิเนนเซ่เนี่ยที่เรทราคาเนี่ย 0.5/1 วันนี้เนี่ยนะคะก็มองว่าไม่ได้แพงอะไรถ้าเทียบฟอร์มกันจริงๆในชั่วโมงนี้ แต่นะคะจากที่มีญาสังเกตเห็นเลยเนี่ยนะจากที่สังเกตเห็นเลยได้เลยเนี่ยที่เคยเจอกันมานั้นเนี่ยฟลูมิเนนเซ่เล่นในบ้านเนี่ยนะคะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่จาก5นัดเนี่ยเอาที่เล่นเกมในบ้านจากที่สังเกตเห็นเลยเนี่ย ชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นจาก5เกมเนี่ยนะคะ ที่เล่นมาในบ้านเนี่ยดูแล้ววันนี้เนี่ยจากฟอร์มที่สูสี แบบนี้เนี่ยมองว่าคู่นี้เนี่ยนะคะ วัดใจนะคะไปทางด้านทีมรองดีกว่าเนาะเพราะว่าถึงแม้ว่าอันดับเนี่ยนะคะของทางด้านซิเอร่าเนี่ยจะดูเป็นรองก็จริงแต่ถามว่าฟอร์มเนี่ยนะคะในชั่วโมงนี้ก็ทำได้ไม่เลววันนั้นดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยขอเลือกจิ้มรองนะคะไปทางด้าน ซิเอร่าที่เรทนะคะ 0.5/1 เลยนะคะสำหรับคู่ที่2นะคะสำหรับคู่ที่2ชอบจากขัดสวนเนี่ยนะคะไม่ว่ากันนะบอลกลมอะไรมันเกิดขึ้นได้เสมอแต่ก่อนบอลเตะเนาะก็ดูราคาน้ำสักอีกหนึ่งครั้งอ่ะไปตอนคู่ที่3เลยสำหรับคู่ VIP หรือ VIP นั่นเองนะคะคู่ที่3เนี่ยเป็นคู่ระหว่างนะโกรยัสเนี่ยพบกับอเลติโกพูเรนเช่เนี่ยนะคะเตะกันในเวลา 6:30 นนะคะสำหรับคู่สุดท้ายเลยนะคะคู่ VIP เนี่ยนะคะอ่ะมาดูนะคะ จากที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะคะสำหรับ2คู่นี้เลยสักคู่หนึ่ง สำหรับ2คู่นี้เลยนะคะสำหรับ2คู่นี้เนี่ยก็จะเป็นเมื่อปี 2020 เลยอะไรเนี่ยสักครู่หนึ่ง ทำไมเนาะ นี่เลยนะคะนี่เลย จากที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเนี่ยเมื่อปี 2020 เนี่ยนะคะ2นัดเนาะ2นัดเนี่ยก็เป็นแอตเลติโกโกเรนเช่เนี่ยชนะจบไปได้นะคะ2นัดติดเลยนะไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือในบ้าน นัดล่าสุดเลยชนะจบไปที่ 1-0 แล้วก็มี1นัดเนี่ยชนะจบไปที่ 2-1 นะคะถือว่าโกรแอตเลติโกพาราเนเช่เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเนาะถือทำได้ดี2นัดเลยนะคะ2นัดติดเลยและมาดูฟอร์มเนี่ยนะคะฟอร์มในบ้านเลย ฟอร์มในบ้านสำหรับทางด้านโกรยัสเนี่ยนะคะโกรยัสเลย6เกมเป็นยังไงบ้าง6เกมเนี่ยนะคะก็เป็นการชนะมา1นัดเสมอ2แพ้ถึง3ในนัดล่าสุดเนี่ยนะคะก็สุดแพ้นะคะให้กับทาง อเมริกามิเนโรเนี่ยนะคะเมื่อวันที่4เดือน7ที่ผ่านมาเนี่ยก็แพ้ไปด้วยสกอร์เนี่ย1-0เนาะก็ มีอยู่นัดเดียวนะคะที่โกรยัสเนี่ยชนะกุยาบ้าไปที่1-0นะคะเมื่อวันที่27เดือน6ปี2022ด้วยถือมองแล้วว่ากับเกมโดยรวมเนี่ยนะมองแค่เกม6นัด6แมตช์เลยเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือในบ้านเนี่ยนะคะโกรยัสเองเนี่ยก็ถือว่า ฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่และมาดูของทางด้านทีมเยือนนะคะของทางด้านทีมเยือนอย่างแอตเลติโกพาราเนเช่เนี่ยนะคะ6เกม6นัด6แมตช์เลยนะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ยต้องบอกเลยนะว่ากับเกมในบ้านนอกบ้านถือว่ามาดีทีเดียวเชียวเลยนะคะยังไม่แพ้ใครนะคะ6เกมมาติดๆ6เกมมาติดๆเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยมองแล้วเนี่ยนะคะถ้าเทียบฟอร์มจริงๆสำหรับ2คู่นี้เลยนะมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยก็เป็นทางด้านแอตเลติโกโกเรนเช่เนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่านะคะฟอร์มเนี่ยมองแค่เกมโดยรวมมองตาเปล่าก็รู้เลยเนาะว่าเป็นทางด้านทีมเยือนที่มาดูดีกว่าอ่ะมาดูนะคะตารางคะแนนในลีกตารางคะแนนในลีกเนี่ยสำหรับ2คู่นี้ว่าเป็นยังไงบ้าง เลยนะคะถ้าเทียบเฉพาะในลีกเลยเนี่ยนะคะแอตเลติโกเนี่ยนะคะพาเรนเช่เนี่ยทีมอันดับที่3เนี่ยนะคะรองจากฝูงเลยเนี่ยนะคะรองจากฝูงเนี่ยนะแข่งมา15นัดมีอยู่27แต้มนะมีอยู่27แต้มส่วนทางด้านโกรยัสเลยเนี่ยนะคะทีมอันดับที่17แข่งมา15นัดมีอยู่17แต้มเท่านั้นถือว่าเนี่ยนะคะคะแนนเนี่ยยังห่างกันอยู่10นัด10แมตช์นะคะ10นัด10 10 นัด 10 แมตช์ที่ไหน 10 นัด 10 แต้มแบบนี้แล้วก็ถือว่าอันดับเนี่ยก็ยังห่างกันมากๆสำหรับ2คู่นี้ดูแล้วเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงเลยนะสำหรับฟอร์มของคู่นี้เนี่ยนะ ถือว่าแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆชัดเจนมากๆโกรยัสเองเนี่ยนะคะ ไม่สู้ดีเท่าไหร่นักนะคะแอตเลติโกพาราเนเช่เนี่ยถือว่ามาดีดูแล้วยังไงเกมนี้เนี่ยนะคะยังไงก็มองว่าเป็นทางด้านแอตเลติโกพาราเนเช่เนี่ยที่มาดีมากๆดูโดดเด่นได้มากกว่าเยอะโกรยัสเองเนี่ยนะคะอยู่ในโซนที่แบบ เกือบท้ายตารางนะแต่ท้ายตารางเลยมันจะเน้นแพ้นะ เน้นเสมอกับแพ้ไปซะส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยนะคะมาบุกมาเจอกับทีม หัวตารางในลีกอีกเนี่ยมองแล้วเนี่ยยังไงก็เจ้าบ้านเนี่ยคงจะ ไม่น่าจะสู้ไหวเนาะดังนั้นเนี่ยเรทเกมเนี่ยที่เปิดมาให้ทางด้านแอตเลติโกพาราเนเช่เนี่ยที่ 0/0.5 วันนี้มองว่าเนี่ยนะคะไม่ได้แพงอะไรถ้าเทียบฟอร์มกันจริงในวันนี้จากที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะคะก็เป็นทางด้านทีมเยือนเนี่ยนะคะที่ชนะจบมาได้3เกมติดดูแล้วเนี่ยวันนี้เกมนี้เนี่ยนะคะทีมเยือนเอาไหวสู้ไหวอย่างแน่นอนเนาะเพราะว่า จากเกมเนี่ยดูโดดเด่นได้มากกว่ายังเห็นได้ชัดเจนดังนั้นวันนี้ขอเลือกจิ้มนะคะสำหรับคู่ VIP เน้นเลยนะคะก็แอตเลติโกพาราเนเช่เนี่ยที่เรท 0/0.5 เลยสำหรับคืนนี้นะคะชอบจัดกระสวนได้เลยนะคะไม่ว่ากันนะคะก็สรุปให้เลยแล้วกันนะคะสำหรับ3คู่วันนี้เนี่ยนะคะที่จัดมาให้เนาะใครที่เป็นสายบอลเต็งสเต็ปหรือ จัดไปโลดนะคะจัดได้ตามใจชอบเลยเนาะคู่แรกเนี่ยนะคะให้ บรากันติโน่นะไปที่เรทเกมนะคะ 0.5/1 คู่ที่2นะคะให้รองชิเอร่านะไปที่เรท 0.5/1 และคู่ VIP นะคะให้แอตเลติโกพาราเนเช่เนี่ยไปที่เรทนะ 0/0.5 เลยสำหรับคืนนี้ชอบจัดขัดส่วนได้เลยนะคะสำหรับ3คู่ที่ให้ไปนะคะบอลกลมแรงเกิดขึ้นได้เสมอแต่มีเหตุและผลนะคะที่ให้คู่นี้ไปนะคะมองลงแล้วเนี่ย3คู่นี้น่าจะทำทุนกำไรให้เราได้อย่างแน่นอนเนาะหรือใครนะคะสนใจนะคะเข้ากลุ่มนะคะรับทีเด็ดเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถทักไลน์ @meya นะคะ168เข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามกับเมญ่าได้เลยเนาะนะคะชอบไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะแต่ก็บอกเลยว่าถ้าไม่อยากพลาดนะคะทีเด็ดแบบตัว VIP เนี่ยที่มี คัดกันเน้นๆเนี่ยนะคะเฉพาะในกลุ่มเนี่ยก็ทักไลน์มาคุยได้เลยเนาะที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะ @meya168 มาพูดคุยกันได้เลยนะคะถ้าไม่อยากพลาดเนาะนะคะก็สามารถไปติดตามนะคะอย่างที่บอกไปนะคะที่เพจเลยนะคะพิมพ์เหมือนในหน้า YouTube ไปได้เลยนะเป็นเพจ Facebook เนี่ยก็ไปติดตามผลงานได้เลยนะคะจะได้เสียงงานมีสรุปให้ทุกวันอย่างแน่นอนนะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยคลิปนี้นะคะใครที่ฟังคลิปนี้จนจบก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเฮงๆรวยๆนะคะจิ้มคู่ไหนขอให้โดนจิ้มคู่ไหนขอให้ปังนะคะวันนี้ก็บอลค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะเนี่ยค่ะก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คู่นี้ก็ต้องลาสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะในวันพรุ่งนี้มาสรุปให้แน่นอนนะคะสำหรับ3คู่นี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ